นี่ สวัสดีเจ้า เอฟซี ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวยไปเก็บบ่าแขว้ง เก็บบ่าแขว้ง บ่าเขือนี่ บ่าเขือหนุ่ม บ่าเขือหนุ่ม บ่าเขือแก่ นี่จะไปต๋ำน้ำพริกกะปิ ต๋ำน้ำพริกกะปิ ต๋ำน้ำพริกกะปิ ได้บ่าแขว้ง ได้บ่าเขือ บัดนี้จะเก็บ อันนี้ใบก้อมก้อเจ้า ใบก้อมก้อ แต่คนไทยเปิ้นฮ้องว่าใบกะเพรา หรือว่าใบกะเพรานะเจ้า แต่ทิพวรรณ จันทร์สวยก็ฮ้องว่าอันนี้เป๋นก้อมก้อดำนะเจ้าเนาะ แหม นักขนาดเลยนี่ เอฟซี ผ่อนี่เนาะ ปะตูยอดเนี่ย เนี่ย แม่นหมดเลยนะเจ้า จะเอาไปผัดกะเพรานี่ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราไก่ เหมาะเหมาะ ลำๆ นะเจ้า ปลูกไว้ตังข้างบ้านเนี่ยเจ้าเนาะ นี่มีหลายต้นนะเจ้า นี่ก็มี ตังปู๊นก็มี จะเก็บต้นไหนก็ได้ หลายๆ ต้นกับกั๋น เหมาะ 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 แมลงนี้จะผัดกะเพราเน่อนะเจ้า จะผัดเมื่อตอนก็ได้ แมลงก็ได้ เก็บไปไว้หั้น ของกิ๋นสะปะสะปัน บ้านนอกเฮา ของกิ๋นบ้านๆ ของกิ๋นปื๊นบ้านล้านนา ของกิ๋นเมืองนะเจ้า นี่เหมาะขนาดนี้ นี่ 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 จวนพี่น้องท่านผู้ชมผู้ฟังมาเก็บใบก้อมก้อ หรือว่าใบกะเพราเจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคนตวยเน่อ ติดต๋ามเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋หื้อทิพวรรณ จันทร์สวย กดแชร์กดไลก์นะเจ้า เป๋นเจ้าหมู่เจ้าฝูงกั๋น เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทิพวรรณ จันทร์สวยตลอดมานะเจ้า บ่ละบ่ทิ้งกั๋น ก็ต้องขอกราบขอบคุณ มีก๋านมีงาน ถ้าได้จ้างซอ <laughs> ติดต่อได้นะเจ้า <laughs> อันนี้จ้างซอบ้านนอกแต๊ๆ นะเจ้า จ้างซอรองานนะเจ้าเนาะ อยู่บ้านเฮา เซาะทำมาหากิ๋นกั๋นไป เก็บผักเก็บไม้ กิ๋นไปต๋ามภาษาบ้านเฮานะเจ้า มอกปออยู่ปอกิ๋นนะเจ้าเนาะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนตวย วันนี้ได้ใบกะเพรางามๆ ได้ต้นกะเพรางามๆ ขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านทุกคนตวยเน่อ สวัสดีเจ้า